สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ 2JJ Channel นะฮะ พามาเที่ยวจังหวัดเลยนะครับ บรรยากาศแหล่งท่องเที่ยวนะ ดู ใช้เป็นกล้อง ultra wide นะฮะ ใช้เป็นเลนส์วายเนาะ อันนี้
มา มาก่อยมา เข้ามาถ่ายรูปครอบครัวนะ เอา โอเคมันมาแล้ว
อ้าว
บอกว่าอย่าลืมบอกแม่ไม่จำได้เบิด
อืม
เกือบ
กุหลาบฮะ
เกือบชิ้น
ทำไม กุหลาบ แดง เราไปดู จุดต่อไปนะครับ ชมจุดต่อไป โอ้โห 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 บรรยากาศดีมากเลย
อ่ะยืนแบบยืนไล่ตามทางอะค่ะยืนไล่ตาม
ดูบรรยากาศมีค้างคาวไหมเนี่ย
สีชมพูมันเด่นเลย
เอา
สวยอยู่คนก็สวย
เออนั่นละเออลองทำ
เออในหูจงป้องนั่น
โอ้หูต้องป้องเกิดขึ้น
ที่บึงกาฬก็มีแบบนี้ล่ะ
นี่เอากับมันเกิดคนละสถานที่เนาะ
สามบ้านนั่นเอียงก่อนทำพนาค่า
ครับ
ผู้ทอด เสผ้าเนี่ยเป็นถึงผู้ทอดกับมืออยู่
ตรงนี้ก็น่าจะสูงประมาณสัก เกือบ20 เมตรได้นะครับ 17-18 เมตรเนาะ กับข้างบนนนยอดสูงสุดของข้างบนนะก็จะประมาณ น่าจะ30 เมตร 20 เมตร 30 เมตรได้ ขึ้นมานี่จะเป็นโขดหินนะครับ เป็นเหมือนถ้ำนะครับ ให้มองอีก เบื้องอีกแบบเพื่อนคือโบสถ์ไหม นี่แหละ <laughs> เหมือนอุโบสถ
จึง
อันนั้นหินแดง อันนั้นมันเป็นหินทรายแดง อันนี้มันเป็นหิน
หินภู
จุดนี้คืออะไร
มันเป็นถ้ำเป็นหยังเป็นช่องคือ
ปึ๊บ เป็นการผจญภัยนะฮะ อ๋อข้างบนจะเป็นเหมือนถ้ำนะครับ เป็นที่เก็บน้ำป่ะ อ๋อเขาเก็บน้ำนะครับ โอ้ถ้ามีน้ำตกลงมานี่จะสวยนะ ต้องไปออกกำลังกายแล้วไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเนาะ เหนื่อยเลยเดินมาแค่นี้ โอ้โหหิน เย็นดีนะบรรยากาศเย็น ชุ่มชื่นดี บรรยากาศสดชื่นดีครับข้างบนจะเป็นต้นไทรเนาะต้นไทรใหญ่ นะครับ นี่น่าจะทำเองเนาะ เป็นเหมือนแทงน้ำ ที่ ไปบ่ได้ สุดแล้ว ตรงนี้เป็นอะไร นี่เป็นขึ้นไปพูดแล้วบ่พัด ขึ้นไปแล้วบ่ ก็เป็นบันไดไม้ ขออนุญาตขึ้นไปนะครับ เนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเขาคงไม่ได้ห้ามอะไรนะครับ นี่เป็นอุโมงค์หิน โอ้ หินไอ้ น้ำซึมออกมานะครับ บรรยากาศคนได้เลย ข้างล่างนู่น ข้างล่างนู่นกับข้างบนนี่ โอ้ยเย็น บรรยากาศเย็นจะเยือกเลย หน้าที่ในที่ปฏิบัติธรรมคงจะดีนะครับ สำหรับ โอ้ตรงนู้นนะ นู่นนะ บรรยากาศเงียบสงบมาก ไปแล้ว ทีมงานไปก่อนแล้ว ตรงนี้ โอ้โห ไปเจอกันด่านหน้าไป ดูป่าไม้เขียวชอุ่มเลยนะครับ ไป เฮ้ย เฮ้ย อียะ อียะ ไป ต้นไม้เขียวชอุ่มเลย
โอกาสพระธาตุทั้งหลาย เขาเจ้าไว้ขึ้นไปนี่แหละ เจ้าก็ขึ้นไป
ผู้ชอบไปแต่ว่าบ่มีผู้ใดกล้าไปใกล้หน้าผาหรอก ยากเนี่ยเดี๋ยว
ขาดมากเนาะ
สุดแล้วบ่
อืมจะได้ทาง
คุณไปทางนี้ครับ
งามกว่า
เมื่อ นั้นพ่อโต
ทางนี้มันอาจจะทะลุไปอันนั้นเนาะ ทะลุออกข้างหน้ามันเก่าบ่
พ่อ
วังมืนเด้อก่อย
ภาพเป็น
หินนี่มันลื่นนะเนี่ย
ไปฮอดสั้นหาวะ
อืมทีนั้นมันเออ
อือหือดูชื่อบอกบ่
มืนเด้อเนี่ย
เออ
แล้วเมื่อยเด้
เมื่อไปส่งเรากับอารถละ
โอ้แห้งแล้วเลยคัน สั้นเจ็ดเนี่ยแต่ว่าพัดแต่ขึ้นได้อยู่สั้นเจ็ดน่ะ
ทางพุ่นบ่ ไปต่อทางพุ่นบ่
แม่นครับ มันต้องมีเวลาครับมันต้องมีเวลาไปมันเป็นไป
ไหน หินนี่เหมือนอะไร ก้อยหินอันนี้มันคืออย่าง รูปมันคืออย่างเอา
มา
ไดโนโซรัส
แม่งแบบ ย่างไปสั่งตู้เหี่ยวเขาไป เฮ้ย
ยั่งอยู่ครับ
ว้าย
แม่น
มันกระสิบ มันบายแล้วเด้เนี่ย
เห็นปะ
ไว้เถอะ อิ่มน้ำ สั่งหาก็ได้
นี่คืออะไร
เออก็ไปสั่งคนไปสั่งหา
ถ้ำนางควรเฮ้ยนี่ถามว่า นี่ครับ
ถ้ำนี้ถือได้ว่าเป็นถ้ำ เก่าหรือถ้ำ
ไปก่อน
ไปได้เบิดเนี่ย
มันแม่นอยู่เนี่ย
เนี่ย เออเด็บเว้ยเด็บ
เฮ้ยจะยากนี่หาย
หินงอกหินย้อย
มึงก็อย่าไปกัน
นี่ดีๆก้อยก้อยเอาครับ
เอา
บ่
ไปมาดูดีกว่าถ้ำอะไรคุณพัด
มีสมบัติด้วยเนี่ย
โอ้ย
คุณอลงกรณ์
มีพ่อด้วยนี่คิดว่า
ทำท้อง
เฮ้ยแม่นมืด
โอ้มีแฟลชด้วยนี่ เปิดแฟลชนะ โอ้เย็นนะวะเย็นจะเยือกมากนะฮะท่านผู้ชม
ตัวอย่าไปคนเดียว
เฮ้ย
โอ้ย
ดูนะมันออกคุณได้มันออกคุณได้
เฮาบ่มีหมอโคมไหม
เอาดิไอ้ที่ว่า
อย่าไป
ก็บ่กล้าเข้าไป
นี่มันออกคุณได้
บ่
ไปดีกว่า ไอ้บ่มีไฟ บ่ได้ ใช้มือถือถ่ายไม่ได้ใช้ กล้องถ่ายนะครับ ไม่มีไฟติดหน้า แนะนำถ้าอยากไป ถ้ำเมื่อกี้นะครับต้องมี ไฟ นะครับไฟเป็นไฟฉายก็ได้ไฟติดหัวก็ได้นะครับ ถึงจะไป ทำตรงเมื่อกี้ได้นะครับ เพราะว่ามันมืดมากนะฮะเมื่อกี้ข้างใน ไฟโทรศัพท์นี่ก็ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ
เอามาถ้าอาจารย์ไปคนนี้
บรรยากาศ ดูข้างหลัง ดูนี่สิ เห็นไหม
อันนี้ท่องเที่ยวแบบธรรมชาติ
<laughs>
เข้าไปข้างในแทง
มืดปะ
บาดเสียว
<laughs> หวาดเสียว แต่คือว่ามันทะลุออกได้
ไม่ได้ไม่เห็นแขนเนาะ
ย้อนกลับขึ้น
คือบ่ออกมา
ไม่เห็น
เนี่ยเบิ่งงามอันบันไดลิงเห็นว่างามบ่ งามดีว่ะ
ได้บันไดลิง
นั่นดิต้นบันไดลิง
ไหน
อันนี้อย่าไปค้น
ต้นเครือเนี่ยแหม่
เออเป็นขอบเป็นง้อน่ะบันไดลิง
นี่เด้นี่เด้
เอองามไปเป็น
เอาเฮ็ดแม่คันเท้าเด้อสมัยก่อน
งาม
ซุ้มธรรมชาติ
อันนี้ขึ้นได้เลยเนี่ย
แม่น
เนี่ยขึ้นได้เลยเนี่ย
ขึ้นไปเรื่อยๆล่ะ
เออ บันไดลิงสวยมาก โอ้งามเถอะว่ะ หินลองหินลองคู่
หน้าฝนเนี่ยคือสิเป็นน้ำตกลงมาเนาะครับ
เออ
ย้อยปั๊บปั๊บปั๊บลงมาเนี่ย บรรยากาศดีนะครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศใช้ได้เลย เย็น เมื่อกี้อยู่ข้างนอกก็ร้อนครับ เอ้ามี อีกไปอีกเรื่อยๆเลย EP นี้ยาวหน่อยนะครับจะ พาชมยาวหน่อย อ้าวมีบันไดด้วย เอ้ยยุย ระวังหัวนะครับใครขึ้นมาตรงนี้นะฮะ บันไดนี้ระวังหัว เที่ยวชมธรรมชาตินะครับโอ้ย เห็นไหมสวยดี นี่คืออะไร ลายต้นไม้นี่ ลายเหมือนอะไร ท่านผู้ชมว่าลายเหมือนอะไร ลายเหมือนอะไร มีเต่าไหมข้างใน สวยงาม ไป ที่เราไปกันต้องพกน้ำดื่มนะครับอย่าขาดไม่ได้เลยครับ น้ำดื่มนะครับ มันก็ไม่สูงเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ค่อนข้างจะใช้พลังงานเยอะนะครับ หรือว่าอ้วนหรือเปล่า งั้นไปแล้วบ่ ตอนนี้ก็ มาได้ไกลระยะหนึ่งแล้วนะครับ เป็นบันไดเหล็กนะเขามาสร้างกันไว้แหละ ลื่นนะครับเนี่ย
แม่น พุ่นมันออก ข้างนึงพุ่นน่ะ
ทำไมมันขึ้นไปพุ่นบ่เขาพุ่นบ่
เออแม่นไปพุ่นน่ะ
เห็นเขาสูงๆนู่นไหมฮะ เนาะ เดี๋ยว ซูมให้ดู ครับ ไปต่อ แต่ตะไคร่น้ำนะครับ ทางเดิน ไปดู ต่อไปเรื่อยๆครับต่อไปเรื่อยๆ โอ้ my god สวยงามมาก ครับ อันนี้ก็จะเป็นหินนะครับหิน ทั้งหมดเลยนะครับเนื้อที่ ส่วนใหญ่ทั้งหมดจะเป็นหินทั้งหมดเลยนะฮะ ต้นไม้พวกนี้ก็เกิดอยู่บนหินนะครับ น่าจะเป็นต้นเผือกนะครับ เผือกแล้วก็ต้นขาป่านะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นต้นดอกคูณนะฮะ ดอกคูณ
แจกเรียน ไอ้พระ
เอ้า ด่านนี้คืออะไร ดูหน่อย
อันนี้ มุมหนึ่งเนี่ยมันสิมีมัน ยางไก่เติบเยอะเลยเนี่ย อ้อมขึ้นไปเนี่ยแต่ว่าเป็นหยังเขายางอ้อมเอา
สวนบักแต้บ่เนี่ย
ไปรถย่างเรื่อย
แม่น
เพราะว่ากับเจ้าขี่รถอีแต๊กมา
โอ้
แม่น แต่ว่าหันรถที่แตกบริยางมั่งสี
อยู่ข้างหลังผมนี้นะจะเป็น
ๆมันย่างบ่ได้นะมันก็เข่าบ่ได้แล้วรถอีแตกเนาะ มันก็ย่างทรงได้ต้นทางนะ
หน้าผาหินกับ ช่องหินนะครับที่เราผ่านมา
ต้นแดงต้นดูว่าแม่น
แม่นบ่ครับ
ปลา
นึกว่ากกแต่ แล้วก็จะมีบันไดลงมานะครับ โอ้ โอ้ my god สวยงาม อันนี้จะเป็นป่าไม้นะฮะ ตรงนี้ มันจะเป็นต้นประดู่เนาะ อันนี้จะเป็น อะไรนะ เหมือนต้นวาสนานะต้น จันผาบ่ โอ้ พระพุทธรูปสวัสดีครับ ขอโอกาสนะครับ
นี่ไงความไข่ตัวนี้ ฮะ
ไม่ใช่ ชิบลงบ่
เขาก็เอานี่ได้อยู่ตอนนี้ก็ไปนี่ละ
ว่าอันนี้เขาโพส
เออ อีเสีย
อืม
บ่เคยยางกับว่าหอทีแกได้เนี่ย
บ่มีมากล้ายางเขาว่าบ่
ไม่ใช่แม่ก็ปวดขา
เหนื่อยก่อนบ่ พ่อย่างแป๊บเดียว 3 กิโล ตะกี้อะพัดย่างขึ้นนั่นน่ะไอ้หินสามล้านที่ขี่รถขึ้นไปน่ะ3 กิโลไปทางจักรยาน
แม่แล้วคือบึงการแต่ก่อนนี่แต่ก่อนเขาจะไป พระพุทธบาทจันทบุรีไหม เพราะว่าจันไปจัน เนี่ยก็ ผู้ เปิดช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี่ละช่วงหนาวนี่ละ หลายคน
ด้วย
เดี๋ยวเข้าไปดู
ก็จะได้
จุดนี้ก่อนนะครับ จุด
นี่มองไวครับ
ในถ้ำมันจะเป็นเหมือนถ้ำ โอ้
พอละครั้งเลย
พระปู่ฤาษีนะครับ
แม่ไปเลยทีละ
ปู่ฤาษี
เออ
มุนีเทวะ
เอาผู้เฒ่ามาจังซั่นล่ะ
ทำฤาษีวะนี่
อันนี้ทำฤาษี นี่มีถูกให้บ่ ถูกจุดเส้นบอกไว้เนี่ยขอโศกขอรับ
จุดอะไรพัด
งานเหตุการณ์ให้คล่องๆโอ้หลวงปู่ฤาษีมุนีเทวาดาบส
อืม ปฏิบัติธรรมนี่น่าจะ เหมาะนะครับ
เออ
เขตวนอุทยานนะ
มันว่าหยัง
นี่เป็นต้นสักนะครับ
ดีหรือบ่ดี
เป็นต้นสัก
ดี ดีเบิด
อันนี้เป็นต้นมะขามป้อม
อันนี้อิหยังวะเนี่ย ภาพที่กันยังไง
ต้นมะขามป้อม
อันนั้นก็ภาพ ว่าสารเอง
พระเจ้าเขียด
แต่ที่ได้ดี โอ้ยนะภาพสารเอง เด็กตัวนี้
บางท่านเขาอาจจะขี่รถอีแต๊กหรือรถไถ
โอ้ต้นมะขาม เขาปลูกไว้ด้วยนี่เนาะ
นะครับ
เขาเรียกต้นอะไรเนี่ยที่เป็นอะไรเนี่ย
ต้นมะแตะ
เออต้นมะเขือ
ไม้มะค่าแต้
ต้นมะแขกกินก็กินได้อยู่
กินได้แล้วเนาะ มีต้นกระชายหรือต้นอะไร ต้นขาป่าหรือเปล่านะครับ ขึ้นเต็มไปหมดนะครับ นี่ ฝั่งนี้ ข้างล่างนี้ยิ่งสวยนะครับ โอ้โห น้ำสีฟ้าเลยนะครับ โอ้ย เป็นบ่อน้ำนะครับ สวยมาก โอ้ ดูท่านผู้ชมดูนะครับ โอ้โห น้ำสีฟ้าเลยนะครับ โอ้โห ดู แหล่งน้ำอยู่ข้างบนนี้นะครับ ลึก น่าจะลึกนะ สีฟ้าเลยน้ำสีเขียว โอ้โห วิวสวยนะครับ เป็นต้นจันผานะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรนะ โยอยู่ข้างบนก็มีเป็นต้นจันผา ก็มุมนี้อีกนะครับ ข้างบนนู้น มองเห็นกันไหมฮะ จันผาต้นใหญ่มาก เป็นถนนก็ ไม่เข้าไปดีกว่าไม่มีเพื่อน <laughs> ไม่มีเพื่อนไป เราจะกลับดีกว่า ลงไปหาอะไรทานข้างล่างนะฮะ ไป let's go ให้เหงื่อเลยนะครับ บนจะเป็น ต้นจันผาเยอะมากนะครับ
ที่กูให้ดูมึงมึงจับได้เลย ยังมาหูจักอยู่เลย
โอ้ดูดิ
เดินป้านี่หลง
ดู นี่จะเป็น
ที่แต่ซอยก็ได้เพราะว่าหลง
เส้นทางการศึกษาธรรมชาตินะครับ ทางเข้า สวนหินผางามนะครับ จังหวัดเลยนะฮะ ท่านผู้ชมท่านไหนสนใจก็มาได้นะครับ บรรยากาศสวยงามมากนะฮะ ต้องสัมผัสเองนะครับ ของฝากก็มีเยอะนะครับ ครับผม
ราคาถูก
สำหรับคลิปนี้ ก็ ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ